ในปีใหม่ผมจะทำสิ่งใหม่ๆบันจี้จัมป์หวาดเสียวเพราะอะไรคุณรู้ไหมครับ ความกลัวคือสิ่งที่กีดขวางความสำเร็จและกีดขวางรายได้ของเรา งงไหมครับ นั่นคือจิตวิทยาที่สำคัญเลยเพื่อนๆอาจจะคิดไม่ออกความกลัวมันเกี่ยวอะไรกับความสำเร็จ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปคิดดูนะว่าหลายล้านปีก่อนไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเราเล่นไฟมีไฟนะร้อนแรงทำไมสัตว์วิ่งหนีแล้วมนุษย์ไม่วิ่งหนีก็เพราะว่ามีบรรพบุรุษของเราเห็นไฟแล้ว เล่นกับไฟสู้กับไฟแล้วควบคุมไฟได้ แล้วคนหลายคนสมมุติเราย้ายไปอยู่ใน อดีตครับ ไฟอันตรายวิ่งหนีไฟอันตรายวิ่งหนีร้อนอันตรายอย่างเดียวแล้วเราจะมีวันนี้ไหม เราจะมีวันที่เราควบคุมไฟได้เอาไฟมาเป็นประโยชน์ในการก่อฟืนเพื่อความร้อนหรือมาเผาไหม้ในสิ่งต่างๆให้เป็นประโยชน์หรือเราทำอาหารได้ เพราะมนุษย์ รู้จัก ฝ่าฟันความกลัว คนสำเร็จครับเขา เล่นกับความกลัวเอาความกลัวมาเป็นประโยชน์ครับคนสำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยความกลัวมันต่างกันครับเพราะอะไรครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดคุณพ่อคุณแม่สิ่งแวดล้อม จะบอกเราว่าอันตรายนะอันตรายนะกลัวนะอันตรายนะเป็นยังไงครับ เราก็เลยกลัวขึ้นมารู้ไหมครับว่า ตอนเราเด็กๆเนี่ยจะไม่มีความกลัวครับเห็นงูจับเลยครับเห็นไฟจับเลยครับเห็นปลั๊กเอานิ้วแหย่เข้าไปเลยครับ เขาไม่มีความกลัวแต่พอเราโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเราเคยพลาดเราเคยทำนู่นทำนี่เคยเจ็บจนคุณพ่อคุณแม่บอกลูกตัวเองว่ากลัวแน่นอนเด็กเราต้องควบคุมเขาเพราะเขาไม่มีความกลัวเขาสามารถตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่มีความกลัวครับแต่มนุษย์เรา เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คนที่มีความกลัวเยอะเกินไป คุณจะสำเร็จยากครับคุณไม่ลาออกจากบริษัทคุณจะมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเปล่าครับ ผมเนี่ยนะฮะลาออกจากบริษัทตอนอายุยี่สิบสามครับ ตอนนั้นมีคนหาว่าผมบ้าบิน หลายอย่างครับถ้าคุณไม่กล้าลงทุน คุณไม่กล้าใช้เงินในการเรียนหนังสือผมเหมือนกันผมอยากเป็นคนสำเร็จ ลงทุนให้กับการเรียนอย่างหนักเลยคอร์สหนึ่งหลายแสนตอนแรกผมคิดมันจะมีความรู้จริงไหมนอกจริงไหมนอกผมคิดอย่างนี้เลยเหมือนเพื่อนๆบางคนที่คิดอย่างนี้อยู่ เป็นไงครับผมลงทุนพอเรียนเฮ้ย มันมีศาสตร์อะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนผมติดนะบ้าเรียนตั้งแต่วันนั้นเลยเรียนนะเป็นปีๆหลายปีแล้วนะฮะห้าหกปีเจ็ดปีแปดปีโอ้โหเรียนมานานมากและลงทุนทุ่มกับทุนกันเนี่ยในการเรียนเนี่ยสี่ล้านบาทแล้วอะ แต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มแน่นอนบางอย่างอาจจะรู้แล้วก็ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่า กุญแจบางข้อเนี่ยมันนิดเดียวสามารถพลิกชีวิตเราได้เลย ผมถึงไม่เลิกล้ม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กล้าอายกตัวอย่างเช่นที่ดินแถวนี้ที่ดินแถวนั้นก่อนจะซื้อ เฮ้ยเราลงทุนแพงนะเกิดซื้อไปไม่คุ้มทำไงดีอ่ะผมจะซื้อคอนโดเหมือนกันอันนี้มันแพงนะเกิดไม่คุ้มทำไงดีเวลาจะลงทุนใหญ่ๆเวลาจะทำสิ่งใหญ่ๆเนี่ยทุกคนกลัวหมดแหละทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมันใหญ่กว่าตัวเองเนี่ยใหญ่กว่าที่เคยตัดสินใจเนี่ยมันยากหมดแล้วเราก็กลัวหมด แต่ถ้าเราไม่กล้าเราจะไม่ใหญ่ขึ้น และผมก็ตัดสินใจซื้อที่ดินพอซื้อที่ดินไปครับเพิ่มขึ้นภายในหนึ่งปีครึ่ง สามเท่าตัว ต่างกันเลยครับและทุกคนเป็นไงบอกไม่ได้หรอกอย่าเลยอย่าเลย นั่นคือ ความกลัวเพราะฉะนั้นคนที่บอกอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยคนคนนั้นคือคนที่สำเร็จอยู่หรือเปล่าคุณลองดูเขา คนแบบนั้นคือคนที่เขาเป็นห่วงเราแต่เขายังไม่สำเร็จอยู่เขามีประสบการณ์ที่เป็นคนขี้กลัวอยู่เขาจะมองคนสำเร็จว่าเป็นคนบ้าบิ่นไงคนไม่สำเร็จมองคนสำเร็จเป็นคนบ้าบิ่น และคนสำเร็จมองคนไม่สำเร็จเป็นคนขี้กลัวเพราะฉะนั้นครับสมการจะต่างกันคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จบางอย่างเนี่ยจะมองกลับกันเลยคนละอย่างกันเลยคนละโยชน์กันเลย นั่นแหละครับคือกระบวนการบางอย่างที่เราจะต้องปลดล็อกความคิดหรือมันเป็นกุญแจสำคัญที่เราไม่เข้าใจต้องเอามันออกมาให้ได้ครับ นั่นก็คือเหตุผลของปีใหม่หรือแต่ละที่นะครับผมจะไปในที่ที่ไม่เคยไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ นะอย่าลืมนะครับว่าความกลัว คุณข้ามอุปสรรคมันได้ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นวันนี้ ฉันก็ฝึกว่ายน้ำจนเก่งได้เหมือนกันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เพื่อนๆกระโดดจากตึกชั้นสามลงไปอันนี้คุณตายได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าความกลัวบางอย่างที่เป็นอุปสรรคสู่ความสำเร็จคุณลองทำมันดูครับ สำหรับคนที่อยากจะเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ครับผมมีของขวัญให้ชื่อตอน เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงิน แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ ครับ สำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ เท่านั้นเพื่อนๆทุกคนจะได้ คลิปนี้เพราะผมจะไม่เผยแพร่ให้กับที่ไหนสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ เท่านั้นและเขียนมาว่าอยากได้ของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ปลดล็อกเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตคุณก็ได้นะครับ ติดตามดูให้ได้นะครับแล้วเจอกันที่ ไลน์ โอ เอ ครับโดยการใส่ตัวแอดแล้วก็ Fuji FUJISAKI ก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับตามที่นี่ครับ ง่ายดีครับแป๊บเดียวสแกนทีเดียวผ่านเลยครับเหมือนกับการเป็นแอดเพื่อนนั่นเองครับ